อย่ารอในสิ่งที่ไม่มีมา อย่าไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่มีจริง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ EP ที่ 2 ครับ 200 บาทก็โดนใจได้ครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑครับ หล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ 200 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ สวยๆงามๆยามเย็นๆเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีครับ เหรียญที่ระลึกในการถวายภัตตาหารครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งนเรศวรครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เนื้อแก่งๆพุนๆเลยครับ สวยๆคมๆครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่8ครับ เป็นพระพุทธครับ เนื้อดินเก่าครับ ใต้ฐานเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ พิมพ์สองหน้าครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงพ่อไปครับ เหรียญเก่าสภาพใช้ครับ เนื้อมันๆเลยครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับ รายการที่10ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณพิมพ์วันทาครับเนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่11ครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญ100 ปีครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับพิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำโดนจิตโดนใจครับ200 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่14ครับเป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาบางบางเบาๆครับ รายการที่16ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆและออกเนื้อมันโปเลยครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆพุนๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่18ครับ เป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อผงครับด้านหลังโรยแร่ครับ น่าจะเป็นวัดปราสาทบุญญาวาสครับ เนื้อขาวขาวนวลนวลครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่19ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เป็นพระกุครับ มีคราบกุด้วยครับ ตามซอกตามพื้นผิวขององค์พระครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่21ครับ เป็นปางนาคปกครับ เนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ โสธรปี 2500 ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งก้นวงเดือนครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ มีคราบแป้งเลยครับ คราบแป้งคราบกุครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระหลวงพ่อโตเนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆเลยครับ มันๆเลยครับ มีคราบกุด้วยครับ กุบางกระทิงครับ อยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ดูแล้วน่าเกรงขามครับ น่าบูชาครับ 200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงครับ คุกลักครับ มันๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ สวยครบสูตรเลยครับ 200 บาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับหลังกระดานครับหลังกาบหมากครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เก่าตามกาลเวลาครับเนื้อแก่งๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพรหมครับ น่าจะเป็นเหรียญสาเกครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญใบสาเกครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับ พระดีเมืองนครสวรรค์ครับ รายการที่ 33 ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะครับ เก่าเก่ามันมันขึ้นสนิมเขียวเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่ 34 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ลมพัดโชยโชยครับ อากาศเย็นๆครับ มานั่งดูพระกันเถอะครับ ขอบคุณครับ